เดี๋ยวเรามารับชมกันต่อนะครับ เนื่องจาก part ที่หนึ่งนะครับ เราใช้ Firebase เรียบร้อยแล้ว เราใช้ Firebase.set นะครับ เป็นการเซตค่าขึ้นไปใน Firebase นะครับ เดี๋ยวเราจะใช้คำสั่ง Firebase.get กลับมานะครับ เพื่อจะเอาค่าที่เราเซตกับเซตไปยัง Firebase นะครับ get กลับมาว่าค่าที่ได้นะครับจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมกันต่อเลยครับ
หลังจากที่เราเซตค่าเรียบร้อยนะครับ คือจากตัว NodeMCU นะครับ get ค่าไปที่เซตค่าไปที่ Firebase นะครับ จากนั้นเราจะดึงค่ากลับมานะครับจาก Firebase นะครับ ผมสร้างฟังก์ชันย่อยไว้ หนึ่ง ตัวนะครับ ที่ชื่อว่า Firebase underscore get ตัวนี้นะครับ เราก็ไปดูว่าตรงฟังก์ชันย่อยนี้เราจะเขียนยังไงนะครับ อย่างแรกคือเราสร้างตัวแปรมา หนึ่ง ตัวครับ int value underscore a ตัวนี้นะครับ เป็นการเก็บค่า value นะครับ เท่ากับนะครับคำสั่งของมันคือ Firebase นะครับ Firebase.get นะครับ วงเล็บนะครับ ข้างในวงเล็บใส่ double quote นะครับ ข้างในตรงนี้นะครับ เป็น directory เดียวกันคือ value slash ด้วย a นะครับ ก็คือค่าที่เราตำแหน่งของค่าที่เราจะไปเอามานะครับ คือตัวนี้นะครับ จากนั้นนะครับ ผมจะให้มันโชว์ทาง serial monitor นะครับ print line นะครับนะครับ ผมจะให้โชว์นะครับ เรียบร้อยนะครับ อันนี้คือให้โชว์ว่า value ที่ไป get มาจาก directory เนี้ยนะมีค่าเท่าไหร่นะครับ enter ลงมา delay ให้มันหน่อยนะครับ หนึ่งศูนย์ศูนย์ นะครับ โอเค จากนั้นกดอัปโหลดได้เลยครับ ที่เราอัปโหลดเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็คือมีการเซตค่าไปนะครับ ที่ตรง value a ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูว่ามัน get ค่ามาได้เท่าไหร่นะครับ ก็เปิด serial monitor นะครับ ตรง serial monitor คือมุมขวาด้านบนนะครับ มุมขวาด้านบนของ Arduino IDE นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ มันก็ทำการเช็ค Wi-Fi นะครับ เชื่อมต่อ Wi-Fi ว่า Wi-Fi เชื่อมต่อไหมนะครับคำสั่งแรกนะครับก็คือ Firebase underscore set ตัวนี้นะครับ ก็คือเซตค่าไปนะครับ Firebase underscore get คือ get ค่ากลับมานะครับ อันนี้ส่งไป แปดสิบสี่ นะครับ get ค่ากลับมา แปดสิบสี่ ส่งไป ยี่สิบ นะครับ get ค่ากลับมา ยี่สิบ เรียบร้อยครับ ครับสำหรับ practice นะครับของ อี พี นี้นะครับ เราจะใช้ตัว NodeMCU นะครับเชื่อมต่ออยู่กับ Firebase นะครับ โดยเราจะให้ตัว NodeMCU นะครับต่อกับเซนเซอร์ หนึ่ง ตัวคือ ดี เอช ที นะครับ วิธีการก็มี EP ก่อนหน้านี้นะครับ เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้นะครับ ก็เราจะเชื่อมต่อเพื่ออ่านค่าอุณหภูมิกับความชื้นนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะเอาค่าที่ได้อุณหภูมิกับความชื้นนะครับเซตไปยัง Firebase นะครับเซตค่าเรียบร้อยนะครับ ใช้คำสั่ง Firebase.set นะครับ จากนั้นเราจะใช้ Firebase.get นะครับ ดึงค่ากลับมานะครับ ดึงจาก Firebase นะครับ เราไม่ได้ใช้จากอ่านเซนเซอร์โดยตรงนะครับ เราจะ get ค่ากลับมาจาก Firebase นะครับ เสร็จปุ๊บ เอาไปโชว์ไว้ที่ OLED นะครับ ว่าตอนนี้อุณหภูมิความชื้นเป็นเท่าไหร่นะครับเเสร็จสับปุ๊บนะครับ อาจจะมีเพิ่มเติมก็คืออาจจะอุณหภูมิความชื้นเกินนะครับ ก็ให้แจ้งเตือนด้วยใช้ Line Notify นะครับ เดี๋ยวเราไปดูผลการทดลองกันครับ
สำหรับ อี พี ที่ เก้า นะครับ ตัว Practice คือการตัวเพิ่ม ดี เอช ที เข้าไปนะครับ อันนี้เป็น NodeMCU ที่อัปโหลดโปรแกรมตัว Practice เรียบร้อยแล้วนะครับ วิธีการต่อเหมือนเดิมนะครับ ตัว ดี เอช ที นะครับ ตัว ดี เอช ที ตัวนี้นะครับ ก็จะมีบวกกับลบนะครับ อยู่มุมขวานะครับ กับมุมซ้ายสุดนะครับ นี่เราก็จะจ่ายไฟให้ให้ไปนะครับ บวกลบนะครับ ลบนะครับ ขาตรงกลางนะครับของ ดี เอช ที คือขา Data นะครับ ก็เอาเข้า ดี ห้า นะครับ ผมเขียนโปรแกรมไปที่ ดี ห้า ต่อไปอีกหนึ่งตัวนะครับ คือหน้าจอนะครับ เป็นเหมือนตัว Smart Farm นะครับ ตัวนี้จะเปรียบเหมือนตัว Smart Farm คือใช้เซ็นเซอร์นะครับ ตรวจวัดค่าแล้วก็ส่งค่าขึ้น Firebase นะครับ เดี๋ยวผมต่อไฟกับ ground นะครับ ต่อเข้ากับตัว NodeMCU นะครับจากนั้นนะครับสอง สองขาที่เหลือนะครับ คือขา clock กับขา Data นะครับ ก็ต่อเข้ากับ ดี หนึ่ง ดี สอง นะครับนะครับ เรียบร้อยกด Reset ปุ่มข้างล่างนี้หนึ่งครั้งนะครับรอสักครู่นะครับ เพื่อให้ตัวบอร์ดเช็คสัญญาณ Wi-Fi นะครับ เชื่อมต่อกับเซ็นเซอร์เรียบร้อยนะครับ อันนี้คือค่าที่ได้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูตัวตัว Firebase นะครับ ว่าค่าที่ได้จะตรงกันไหมนะครับอันนี้นะครับเป็นตัว Firebase นะครับ กับตัวหน้าจอที่เป็นตัว Real Time นะครับ หกสิบสามจุดเจ็ด นะครับ คือตัวที่เปลี่ยนไปนะครับ แล้วก็ตัวค่าที่อ่านไม่ได้นะครับ ผมจะเขียนไว้ให้มันขึ้นค่าแบบนี้นะครับ ถ้าอ่านค่าได้เมื่อไหร่นะครับ ค่าก็จะเปลี่ยนครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ